กินน้ำไหมหนูจะเติมน้ำ
เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยแล้งโดยจะดำเนินการช่วยเหลือต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลาย
เปล่า
ตอนนี้นะครับสิบโมงครับ เผามาแล้วได้ห้าชั่วโมงครับ แก๊สติดเมื่อเวลาเก้าโมงครับ ตอนนี้สิบโมงได้ห้าชั่วโมงครับ ไม้แห้ง แก๊สติดเยอะมากครับ เตาสามพันสองร้อยลิตร เราหยุดเติมฟืนแล้วนะครับ ติดมาแล้วชั่วโมงแล้วครับแก๊ส ยังไม่เต็มที่นะครับ ไม้แห้งครับ ไม้แห้งขนาดใหญ่ กำลังได้ห้าชั่วโมงครับตอนนี้